สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของวิธีการหาเงินฟรีเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับจากการเล่นเกมนะครับเป็นเกมที่เล่นแล้วได้เงินจริงนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้ก็จะมาถอนเงินนะครับจากแอปหาเงินฟรีนะครับที่เป็นการเล่นเกมนะครับแล้วก็ทำเงินได้จริงนะครับกิจกรรมนะผมนะกำลังจะหมดนะครับอีกสามวันด้วยกันเนาะก็เลยนะครับมาอัปเดตแล้วก็มาถอนเงินกันนะครับวันนี้ผมจะถอนทุกเมนูเลยนะที่มีไว้นั่นเองนะก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเราถอนทุกเมนูเงินจะเข้าหมดหรือเปล่านะครับซึ่งถ้ารวมไปแล้วนะครับผมนะก็จะเป็นเงินอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมนะจากแอปที่มีชื่อว่า piggy go นะครับก็คือเป็นแอปนี้นะครับก็นะครับผมนะสำหรับคนที่จะเล่นตอนนี้นะผมนะผมไม่แนะนำเนาะเพราะว่านะผมนะถ้าเราเล่นไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับมันจะทำให้เรานั้นไม่ทันในส่วนของการถอนเงินนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งการถอนเงินนะครับจะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเอ้ยไม่ใช่วันที่สี่นะวันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองนะครับวันนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วนะสำหรับคนที่เล่นคนเดียวแล้วก็ไม่เชิญเพื่อนนะครับผมก็เลยไม่แนะนำให้เราเล่นนะครับตอนนี้เนาะซึ่งนะครับกิจกรรมถ้าหมดเขตวันที่สี่นี้เดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองนี้นะผมคิดว่าหลังจากนั้นอาจจะมีอีกนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีแล้วนั่นเองนะแล้วก็หมดเขตวันที่ยี่สิบห้าเนาะแล้วก็เขาก็สร้างกิจกรรมใหม่ก็คือวันที่ยี่สิบหกนั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากที่วันที่สี่นี้ก็วันที่ห้าเราก็มาดูกันอีกทีหนึ่งว่ากิจกรรมนะครับในส่วนการแจกเงินฟรีของแอปที่มีชื่อว่า piggy go จะยังมีต่อไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็ค่อยมาติดตามชมอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะผมก็มียอดเหรียญนะทั้งหมดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบ ซึ่งจากการแนะนำเพื่อนทั้งสิ้นนะครับผมนะก็ส่วนใหญ่เนาะประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือจากการแนะนำเพื่อนที่ได้รับคะแนนตรงนี้นะครับซึ่งคะแนนนี้ผมก็คิดว่าภายในสามวันนี้อาจจะใช้ไม่หมดนะครับตรงนี้ก็เสียดายเหมือนกันเพราะว่าคะแนนเหลือนั่นเองเนาะก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องสมัครความผมเลยก็ได้ตอนนี้เนาะค่อยสมัคร ไว้ทีหลังก็ได้นะหรือไม่ก็ไปสมัครกับเพื่อนของเราก็ได้เหมือนกันนะครับตรงนี้นะเพื่อนของเราก็จะได้รับคะแนนไปเหมือนกันนะครับด้วยการนะครับผมนะใส่ ยู ไอ ดี นะบอกเพื่อนของเรานะว่าให้เขานั้นเอา ยู ไอ ดี ของเขานะครับให้เขากดที่ตรงนี้แล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับแล้วก็มา copy นะ แล้วก็ไปเอา ยู ไอ ดี ของเพื่อนของเรานะครับแล้วก็มาใส่ที่เรานั่นเองนะคือมาใส่ตรงนี้นะ อ่าแล้วก็กดวางไปแล้วก็กด ยืนยันนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะได้รับเลยเนาะของผมคือการส่งลงเหลือเพราะว่าผมใช้ ยู ไอ ดี ของผมเองนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้ผมก็แนะนำไปแล้วเจ็ดร้อยหกสิบแปดคนก็แนะนำเนาะไม่ต้องแนะนำผ่านไม่ต้องสมัครผ่านผมก็ได้ตอนนี้นะครับเพราะว่ากิจกรรมใกล้จะหมดแล้วนั่นเองเนาะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับว่ากิจกรรมหมดวันที่สี่กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ โอเคนั่นเดี๋ยวผมจะรับคะแนนนะจากการชิญเพื่อนตรงนี้นะครับอันนี้คือคะแนนจากการที่เราชมวิดีโอโฆษณาวันนี้ผมยังไม่ได้ชมเลยนะเพราะว่าถ้าผมชมไปคือคะแนนผมเยอะ นะครับตรงนี้ผมก็เลยไม่อยากชมแล้วทุกคนนะเพราะว่าถ้าชมไปก็อาจจะใช้ไม่หมดนั่นเองนะครับตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้คือเป็นคะแนนของการเชิญเพื่อนก็จะรับนะครับตรงนี้คือจะรับต่อไปเลยนะครับผมนะ ซึ่งคะแนนนะครับถ้าเรานะมีอยู่แล้วก็หลังจากวันที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมนั้นหลังจากวันที่สี่กุมภาพันธ์นั้นนะครับ คะแนนจะถูกรีเซ็ตใหม่นะจะเหลือศูนย์นั่นเองนะก็เลยนะครับเสียดายมากเลยเพราะว่าคะแนนนะครับอุตสาหาเยอะนะครับผมนะถ้าเราเล่นไปแล้วก็ไม่เชิญเพื่อนนะครับเราก็จะไม่สามารถถอนเงินได้นะสำหรับคนที่สมัครตอนนี้นะก็เลยไม่แนะนำให้เราสมัครอีกตอนนี้รอกิจกรรมประกาศครั้งต่อไปนะว่ามีกิจกรรมอีกหรือเปล่าเนาะซึ่งนะครับถ้าใครอยากสมัครตอนนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ว่าแนะนำนะครับผมให้เรานะครับไปเล่นอัปเกรดเลเวลของเมืองมากกว่าการที่เรานั้นจะมาเชิญเพื่อนหรือจะมาดูวิดีโอโฆษณาหรือจะมากดแชร์ไปยังบัญชีแชทของเพื่อนของเรานะอันนั้นคือไม่ต้องดีกว่าเนาะเรานะไปอัปเกรดเมืองของเราคือตรงนี้นะ อ่าสำหรับคนที่จะเล่นตอนนี้นะผมนะผมก็เลยแนะนำให้เราไปทอดลูกเต๋าแล้วก็อัปเกรดเมืองของเราดีกว่านะครับให้ถึงเลเวลแปดสิบนะอ่าเพราะว่าการที่เราถึงเลเวลแปดสิบเราสามารถที่จะ ถอนเงินได้ทุกอันตรงนี้เลยนะครับตรงนี้คือต้องให้ถึงเลเวลห้าเลเวลสิบนะครับเลเวลสามสิบหรือเปล่าตรงนี้ถ้าจะไม่ผิดนะ แล้วแล้วก็เลเวลห้าสิบตรงนี้แล้วก็เลเวลแปดสิบนะครับตรงนี้นะก็ประมาณนั้นเลยแล้วกันเนาะโอเคนะผมก็จะถอนเงินแล้วกันนะครับผมนะถอนอยู่ที่ หกร้อยบาทอันนี้นะ อืม ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด สอง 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 สามโอเคกดตกลงไปนะครับ โอเคนะครับกดยืนยันไปเลยทุกคนนะครับอ่าแล้วก็ถอนไปแล้วหนึ่งนะสามารถถอนได้ครั้งเดียวตรงนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถถอนได้ครั้งเดียวเหมือนกันนะครับก็กดถอนให้หมดเลยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วก็แบบนี้เลยทุกคนนะ อันนี้ก็หนึ่งครั้งเหมือนกันนะครับทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะเพราะว่าหกร้อยบวกกับห้าร้อยก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับแล้วก็อันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ก็หกสิบนะอันนี้ก็สี่สิบนะครับก็รวมเป็นทั้งหมดอยู่เท่านี้อยู่ที่ประมาณอ่าอ่าสองร้อยบาทตรงนี้เลยนะครับโอเคนะ ก็อันนี้ก็กดต่อแล้วก็ถอนเงินกันต่อตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราก็ค่อยดูกันนะครับว่าเงินจะเข้าเร็วหรือเปล่านั่นเองเนาะ อ่าผมกดถอนรัวๆเลยทุกคนนะเมื่อคืนผมลองถอนแล้วแล้วก็เงินเข้าปกตินะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะซึ่งวิดีโอนี้ก็จะลองอีกที่หนึ่งนะครับว่าจะเข้าอีกหรือเปล่าเพราะว่ากิจกรรมใกล้จะหมดแล้วนั่นเองนะครับผม อ่าเหลืออีกสองอันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของ True Money Wallet กันนะครับว่ามียอดเงินเข้ามาหรือเปล่านั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ อ่าแล้วก็นะครับแนะนำนะให้เราถอนนะก่อนที่เวลาตรงนี้จะหมดนะครับเห็นไหมเหลือเวลาอีกสี่สิบนาทีนะปกติคือหนึ่ง หนึ่งวันหรือประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับถ้าหมดไปสี่สิบนาทีเขาก็จะรีเซ็ตใหม่เวลาตรงนี้ก็คือเป็นรอบใหม่ผมก็สามารถถอนได้อีกครั้งหนึ่งตรงนี้นะ ซึ่งถ้าจะถอนตรงนี้คือไม่ได้แล้วเพราะว่าเขากำหนดจำนวนครั้งขีดจำกัดคือถึงแล้วนั่นเองนะครับก็ต้องรอให้หมดเวลาก่อนตรงนี้นะผมถึงจะสามารถที่จะถอนเงินได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็บันทึกการถอนอ่าหมดแล้วทุกคนเข้ามาแล้วทุกคนนะ นี่นะหกร้อยบาท สามร้อยบาท สองร้อยบาท หกสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็ หกสิบ บาท นี่ สามสิบ บาท สามสิบ บาท สิบ บาท สิบ บาทเนาะ เดี๋ยวเราไปรับชมไปดูในส่วนของ True Money Wallet กันนะครับผมว่าเงินเข้ามาแล้วหรือยังนะครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของ True Money Wallet นะครับ มีบิลเข้ามาทุกคนนี่นะ สิบ บาทนะครับ แล้วก็ สามสิบ บาท หกสิบ บาทนะครับ แล้วก็มีอีกสี่รายการนะที่เขาไม่ให้แสดงเนาะ ก็มาที่ข้อความนี้นะครับ มาดูว่ามีข้อความเข้ามาหรือเปล่าตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ไม่มีข้อความเข้ามานะครับ แต่ว่าเราไปดูที่รายการต่อนะครับ ที่รายการทุกคนนะก็มียอดเงินเข้ามาทุกคนนะครับ นี่นะสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวเปิดวันที่นะครับผม นี่ครับวันที่ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะสองห้าหกห้านะครับ แล้วก็ สิบ บาท สิบ บาท สามสิบ บาท สอง ยอดนะ แล้วก็ หกสิบ บาทก็ สอง ยอด แล้วก็ ยี่สิบ บาท สองร้อย บาท แล้วก็ สามร้อย บาท แล้วก็ หกร้อย บาทนะครับ ก็รวมเป็นทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับผมนะ ก็เป็นการถอนเงินนะผมนะที่เข้าเหมือนเดิมทุกคนนะครับ จากแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า piggy go นะครับ โอเค ทุกคนนะก็อย่างที่บอกนะว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะเล่นตอนนี้นะครับผมนะก็เล่นไปได้สมัครไปได้ แต่ว่าไม่ต้องมาเก็บคะแนนเพราะว่าถ้าคุณไม่เชิญเพื่อนในช่วงเวลานี้มันค่อนข้างที่ใช้เวลานานมากเนาะแล้วก็อ่ามันไม่ถึงนะ ก็คือว่าวันที่สี่นี้คือไม่พอสำหรับที่เราจะเก็บฟรีนะครับอ่ามันก็จะไม่ถึงดูสิผมมีอีก สามแสน กว่านะครับก็คิดว่านะอีก สาม วันนี้น่าจะแลกไม่ไม่ทันเนาะก็คือว่าน่าจะมีคะแนนเหลือมากเลยทีเดียวนะครับ ก็เสียดายเหมือนกันเนาะอ่าสำหรับคนที่สมัครตอนนี้นะผมนะก็แนะนำให้เราไปอัปเกรดเลเวลบ้านของเราเนาะด้วยการทอดลูกเต๋าตรงนี้นั่นเองนะครับอ่าเราก็ทอดลูกเต๋าไปเนาะอ่าแล้วก็มาเอาเหรียญที่เรามีอยู่ตรงนี้แล้วก็ไปอัปเกรดนะบ้านของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้นะผมก็โดนโจมตีไปสามหลังด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะโอเค ทุกคนนะก็ประมาณนี้ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นการอัปเดตนะครับ แล้วก็มาแนะนำนะในส่วนของคนที่กำลังจะเล่นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะว่าเราน่าควรเล่นหรือเปล่านะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเล่นเราต้องเล่นยังไงนะครับ ตรงนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผมนะ สวัสดีครับ